ครับและสำหรับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็น ปู
หลนปูนิ่มกับ
หลนปูนิ่ม
หลนปูนิ่มกับแกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขมซึ่งทั้งสองเมนูนี้จำเป็นว่าจะต้องรับประทานคู่กับข้าวนะครับจะได้เอ่อเข้ากันพอดีนะครับ
ที่ต้องทานกับข้าว
หลนปูนิ่มก่อนเลยนะครับ เนื่องจากปูเยอะมากนะครับ หลน อ่า แล้วก็จะเป็นหลนปูนิ่มคำแรกของผม นี่ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะได้ทานแต่แบบ ปูหลน หรือไม่ก็ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
ทอดกรอบ
กับปูปูนิ่มทอดกระเทียมอะไรเงี้ยฮะฮะ
กับน้ำจิ้ม ทอดกระเทียม แต่ว่าเมื่อเอามารวมกัน ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูที่สามารถผสมกันได้อย่างลงตัวครับแล้วก็รสชาติก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อร่อยค่อนข้างมากนะครับ โอ้ต้องทานอีกสักคำ แล้วมาที่เมนู
แกงคั่วหอยขมครับ
แกงคั่วหอยขม นะครับ แกงคั่วหอยขม ต้องบอกนิดนึงครับคุณผู้ชม ว่าที่ร้านสามเสนวิลล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นอาหารฝรั่งหรืออาหารไทยก็ถือได้ว่ารสชาติ ดีไปทั้งสองด้านเลยทีเดียว ทั้งอาหารฝรั่งก็ถือได้ว่าเป็นอาหารฝรั่งที่ คงจะถูกปากคนไทยเพราะว่าก็ยังมีรสชาติแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ อาหารไทยเนี่ยต้องบอกได้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยที่มีการ ทำออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยกลมกล่อม นะครับ แม้แต่แกงคั่วหอยขมนี้ก็ตามนะครับก็จะมีรสชาติเผ็ด ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าในบรรยากาศสไตล์อังกฤษแบบนี้
ครับ
รสชาติจะจืดนะไม่มีครับเพราะว่า อาหารแต่ละชนิดเนี่ย ของที่นี่เนี่ยก็จะมีรสชาติที่เรียกได้ว่า ถึงนะครับผมขอใช้คำว่าถึง สำหรับ คุณผู้ชมที่ต้องการอยากจะ มารับประทานอาหารกับครอบครัวนะครับก็สามารถมาได้ที่ร้านอาหารสามเสนวิลล่าแห่งนี้ครับ แล้วก็ถึงเมนูโปรดของผมครับคือของหวานนะครับ คือปกติแล้วผมจะมีกระเพาะแยกครับแยกกระเพาะของหวานเอาไว้ด้วยนะครับก็คือ อันนี้จะเป็นเมนู
บานาน่าเฟมเบ้ทานกับไอศครีมวานิลานะครับกับกล้วยหอมนะครับ
อืม ครับ น่าทานมากครับอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นพานาคอตต้านะครับ
พานาคอตต้านะครับอันนี้ก็จะเป็น
ทาน ครับ อันนี้จะเป็นทีรามิสุกาแฟนะครับ
ครับ
ทานกับ
ซึ่งต่อหลังจากต่อด้วย ทีรามิสุกาแฟแล้วผมก็จะทานกาแฟของที่ร้านนี้นะครับนี่ครับอืม โอเคมาเริ่มที่อย่างแรก บานาน่าเซมเบ้นะครับ
เฟมเบ้
ทานกับไอศกรีม
กล้วยหอม
กล้วยหอม น้ำตาแทบไหลครับคุณผู้ชม อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆ อ่า เป็นความสุขของผมมาก โอเคเราก็มาต่อกันที่ พานาคอตต้า นะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเคยทานเป็นครั้งแรก นะครับ เดี๋ยวต้องลองชิมนะครับ ก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ สมแล้วครับ <laughs> สมแล้วครับที่ว่ามีโซนเบเกอรี่ด้วยแล้วก็มีโซนกาแฟห้องกาแฟเพราะว่า
เบเกอรี่นะฮะ
แต่ละอย่างนะครับ ไม่ หลังจากอิ่มอร่อยจาก อาหารคาวแล้วสามารถมาต่อเมนูเหล่านี้ได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย ผมว่าลืมกลับบ้านนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยเมนู
ทีรามิสุ
ทีรามิสุกาแฟ นะครับ อร่อยจริงๆครับ ต้องทานกาแฟนะครับ ต้องบอกว่า แต่ละอย่างเนี่ยมีส่วนผสมที่ว่าคุณผู้ชมจะต้องติดใจแล้วก็มาที่ร้านนี้อีกอย่างแน่นอนครับแล้วก็บอกได้เลยว่าแต่ละอย่างเมื่อรับประทานกับกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลยทีเดียวครับ และหลังจากที่ผมได้ชิมอาหารไปหลายต่อหลายอย่างนะครับ มาตอนนี้ก็ โอ้โหบอกได้เลยว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยโอ้โหอร่อยมากทีเดียวครับต้องถือว่าถูกปากทุกเมนูที่เลือกมาในวันนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังอยากทราบอยู่ดีว่าเมนูเด็ดที่ทางร้านแนะนำเนี่ยไม่ทราบว่ายังมีเมนูอื่นอะไรอีกบ้างครับ
มียังมีอีกหลายเมนูนะครับที่ทางร้านอยากจะแนะนำให้ทางลูกค้าที่มาใช้บริการหรือมาทานอาหารที่ร้านเนี่ยได้ชิมรับสัมผัสนะครับและชิมรสอาหารของทางร้านมีทั้งอาหารอีสานเช่นส้มตำปูนิ่ม
ครับ ครับ อืม อาหารอีสานโอ้ส้มตำปูนิ่มอืม
นะฮะส้มตำปูนิ่มนะฮะ ซี่โครงจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ
อืม ครับ
ซี่โครงจิ้มเต้าเจี้ยวอาหารฝรั่งก็จะมีโฟกานะครับลิปอายนะครับทีโบนอะไรพวกนี้ฮะ
อืม อืม ครับ
นะครับก็จะเป็นอาหารฝรั่งนะครับค่อนข้างราคาก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงราคามาตรฐานของของของกระเป๋ากลางๆไม่ใช่ว่า
อืม อ๋อ ที่ที่ที่คนไทยรับได้อืม
รับได้นะครับนี่ฮะนั่นคือแล้วก็จะมีอาหารก็จะมีขนมหวานเสริมเข้าไปอีกนะครับ
ครับอืม ซึ่งคุณผู้ชมอย่าเห็นว่าบรรยากาศหรูแบบนี้และอาหารจะแพงตามไปด้วยนะครับ ก็คืออย่างที่พี่ตึงบอกว่า
ครับ
อาหารแต่ละอย่างเนี่ยราคากำลังพอดีเหมาะสม แล้วก็ผมว่าน่าจะคุ้มค่ากับการ ทานแต่ละจานด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมารับประทานอาหารแต่อยากว่าแต่อยากจะสำรองที่นั่งเอาไว้ก่อนเนี่ยไม่ทราบว่าติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
สำรองที่ ครับ ครับจะมีเบอร์นะครับที่จะสำรองที่นั่งได้นะครับเช่นจะมาจองคาราโอเกะสำรองที่นั่ง
ครับ
สาม สี่ คน ห้า คนนะฮะ
ครับ
จะใช้เบอร์โทรที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ สาม เก้า แปด ศูนย์ นะครับ
ศูนย์สองห้าเก้าสี่
ห้า เก้าสี่สาม เก้า แปด ศูนย์
สามเก้าแปดศูนย์ นะครับ
แล้วผมถามอีกนิดนึงถ้าใครชมรายการ
อ่า
ทางดาวเทียมนี้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าได้ชมรายการนี้นะครับผม
ครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่จะมาหลังจากได้ชมรายการนี้แล้วจะมุ่งหน้ามาลองชิมอาหารที่นี่เนี่ย
ครับ
บอกได้เลยนะครับว่ามาจาก รายการที่อร่อยนะครับ
ครับ
รับรองว่า
ได้ส่วนลดครับ
ทางร้านนี่จะมีส่วนลด
สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจมาทานอาหารที่ร้านสามเสนวิลล่าสาขาราชพฤกษ์นั้นนะครับก็สามารถขับรถมุ่งหน้ามาทางถนนสายสามสี่ห้าได้จากนั้นก็คุณผู้ชมก็สังเกตให้ดีครับจะเจอปั๊มปตท อยู่ด้านซ้ายมือกลับรถแล้วก็จะเจอปั๊มปตทอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเจอทางเข้าร้านสามเสนวิลล่าแห่งนี้ครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจมาลองรับประทานอาหารที่ร้านสามเสนวิลล่าสาขาราชพฤกษ์แห่งนี้และอีกสองสาขาก็สามารถสำรองที่นั่งหรือโทรมาสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่มีร้านอาหารเด็ดโดนใจ สามารถโทรมาแบ่งปันข้อมูล เพื่อที่จะให้ผมตีเยาวราชได้ลองไปชิมกันได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้ หรือที่ Facebook ที่อร่อยครับ วันนี้รายการที่อร่อยหมดเวลาลงแล้วครับ พบกับผมตีเยาวราชกับความอร่อยเด็ดได้ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ